นี่ อย่าลืมนะหนังสือเก่าพวกนี้เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถจะเรียนรู้แล้วก็ดูลักษณะของพระเก่าได้นะครับ เราเล่นหาสะสมยังไงเนี่ยอย่าง เห็นไหม พระปกใบมะขามเนี่ย แท้เป็นแบบนี้ อ่า เพื่อนๆที่อยากจะสนับสนุนเหรียญหลวงพ่อวัดถ้ำขุนแผนก็นี่เลยมีอยู่สิบเหรียญ นี่คือ ชุดที่ผมเก็บนะครับตั้งแต่ปี หกห้านะครับเหรียญหลวงพ่อวัดถ้ำขุนแผน เหรียญหลวงพ่อวัดถ้ำขุนแผนต่อโค้ดกส ก็ย่อมาจากการสร้างศาลาการประเรียงของวัดถ้ำขุนแผน นะครับบรรดาลูกศิษย์วัดถ้ำขุนแผน นะครับอาจารย์โอ๊ตได้สร้างเหรียญรุ่นนี้เอาไว้ เอาไปใช้กันนะเหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับเราเอามาแบ่งปันกัน นะ ปัจจุบันนี้หาเหรียญสวยๆสภาพเดิมๆเนี่ยยากละผ่านมาสองปีนะครับ ใช้ดีครับใช้ดี นะผมเองก็ใช้อาราธนาให้ปัดเป่า เพราะว่าอาจารย์โอ๊ตบอกว่า ช่วยปัดเป่าสิ่งต่างๆที่เข้ามา จากหนักให้เป็นเบานะครับ อยู่สิบเหรียญเหรียญละ หนึ่งพัน บาท ส่งฟรีนะครับ